มาดูเรื่องของกำแพงภาษีสหรัฐอเมริกากันหน่อยนะครับว่า 1 สิงหาคมนี้ไทยเราจะได้ภาษีนำเข้าสหรัฐ 36% หรือไม่ ถ้าเป็นตัวเลขนี้ผู้ประกอบการไทยรับผลกระทบแน่ๆ เพราะของแพงส่งออกได้ยาก แล้วก็มีผลต่อฐานการผลิตในบ้านเราด้วยนะครับคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังในฐานะหัวหน้าทีมไทยแลนด์ได้พูดถึงความชัดเจนเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาผลกระทบจากการที่สหรัฐปรับขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากไทยเป็น 36% ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมนี้ ทางหนึ่งก็ต้องเร่งเจรจาเลยครับต้องกดตัวเลขลงมาถ้าเกิดอยู่ที่ 36% เนี่ยเราสู้กับประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ได้สินค้าเนี่ยมีก็ไม่ต่างกันอย่างเวียดนามเนี่ยเขาได้ 20% เองอะ
ค่ะ เออ
สินค้าทุกอย่างที่เรามีเวียดนามเขาก็มีอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมครับที่จะเยียวยาผู้ประกอบการ SME ด้วยเตรียมสินเชื่อไว้ 200,000 ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยพิเศษครับเพื่อให้ความช่วยเหลือเสริมสภาพคล่องเติมทุนหรือประคับประคองธุรกิจช่วงสุญญากาศย้ำว่าทุกภาคส่วนต้องปรับตัวหันมาพึ่งพาตัวเองมากขึ้นแล้วมองว่าการที่ไทยเจรจาล่าช้าอาจจะเป็นผลดีเพราะเราได้เห็นด้วยอย่างประเทศอื่นๆเนี่ยท้ายที่สุดแล้วก็ไม่เป็นไปตามคาดอย่างเวียดนามแม้บอกเวียดนามเขาได้ 20% เนี่ยแต่เขาก็บอกว่าเขาก็เหมือนกับว่า เอาทุกอย่างเลยอะเหมือนแก้ผ้าเลยอะ นำเข้าสินค้าจากสหรัฐเข้าเวียดนามเขาคิด 0% เลยนะแต่ที่สุดแล้วเขาได้ 20% น่ะเหมือนตัวเลขไม่ได้เหมือนกับที่คุยไว้ตัวเลขน่าจะต้องได้มากกว่านี้ลดลงกว่านี้แต่กลายเป็นเวียดนามได้เพียงแค่ 20% ครับ
อยากคุยช้าๆเนี่ยก็วางใจไม่ได้เหมือนกันนะคุณเผลอๆถ้าเกิดว่ามากกว่า36เนี่ยอ่วมเลยนะ
อ้วม
คือเราต้องการน้อยกว่านี้จะเป็นไปได้ไหมยังมีเวลาอยู่นะคะ1 สิงหาคมนี้ค่ะ